พรุ่งนี้ต้องส่งสมุดบันทึกความดีแล้วอะ มุงกีจะเขียนอะไรดีเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลย ช่วยคนแก่ข้ามถนนไงล่ะ ต่อไป พาหมาข้ามถนน คุณครูคงไม่สงสัยหรอกนะว่าเราไปหาแมว ว่าเราไปหามาจากไหน พาปลาข้ามมหาสมุทร ตอนนี้แหละคุณครูจะต้องภูมิใจในตัวหนูมากๆ แน่เลย พานกข้ามเวหา ใจดีกับสัตว์ปีกอีก ให้เพื่อนยืมปากกา ให้เพื่อนยืมดินสอ ให้เพื่อนยืมยางลบ คุณครูจะภูมิใจในตัวหนู หนูมีงานส่งแล้วค่ะ